สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับผมที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ พบกับผมคำตามูลมณีนะครับ ในตอน เย็นๆนะครับ ประมาณสัก สี่โมงเย็นนะครับ ของวันศุกร์ที่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำ นะครับ บ่ออนุบาล ลูกหอยปังนะครับ ซึ่ง คลิปก่อนผมได้พาเพื่อนๆมาดูวิธีการอนุบาลลูกหอยปังนะครับ ก็คืออนุบาลใน กระมังนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีพืชน้ำนะครับ วันนี้ผมเอาพืชน้ำออกนะครับ เพราะว่าเขากินหมดแล้วนะครับ ผมผมก็ได้เอาพืชน้ำออกนะครับ ผมแล้วก็มี สลายนะครับ นี่สลาย สลายหางกระรอกนะครับ ผมก็เอาออกนะครับ เอาออกหมดเลยนะครับ ผมเพื่อที่จะ เปลี่ยนถ่ายแล้วก็เช็คตัวเป็นตัวตายนะครับ ผม ในสภาพที่ดูนี่ก็คือ อ่าเห็นไหมครับ เขาพากันเดินเต็มเลยนะครับ ผม บางท่านมองเห็นว่ามันขาวๆคิดว่ามันตายไม่ใช่นะครับ ดูดีๆนะครับ ผม อ่าเห็นไหมครับ เขาพากันเดิน ที่เรามองเห็นขาวๆนั่นคือ ปากครับ ปากเขาเนื้อนะครับ นั่นคือเนื้อ เหมือนตัวนะครับ ผมตัวเล็กๆขาวๆนะครับ นะครับ ผม เยอะมากครับ แล้วก็มีปลาหางนกยุงนะครับ ผม ที่ผมจะเอาออกวันนี้นะครับ ก็การเปลี่ยนถ่ายน้ำของผมก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ผมใช้สายยางนะครับ สายยางเล็กๆนะครับเนี่ยแล้วก็ใช้ อ่า ตะข่ายไนลอนนะครับ สีฟ้านี่เลยครับ ผืนหนึ่งผืนเล็กๆมาหุ้มตรงปลายนะครับ ปลายสายยางแล้วก็ใช้หนังยางรัดไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำออกอีกทางหนึ่งนะครับ ผม ซึ่งอุปกรณ์วันนี้ก็อุปกรณ์ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำวันนี้มีหนึ่งสายยางสองกะละมังนะครับในกะละมังนี้นะครับ ผม กะละมังเพื่อที่จะ เปลี่ยนถ่ายลูกหอยมาไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำความสะอาดบ่อนี้นะครับ ผม อุปกรณ์มีแค่สองอย่างนะครับ สายยางแล้วก็ กะละมังอีกใบหนึ่งนะครับ แค่นั้นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ พอเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ใช้สายยางนะครับผม ดูดน้ำออกนะครับผม ในระหว่างที่เราดูดน้ำก็ เอา พืชน้ำออกได้เลยนะครับเอาพืชน้ำออกได้เลย แล้วก็ สะบัดสะบัดหน่อยนะครับผม เรามองดูดีๆว่ามีลูกหงลูกหอยติดนะครับ ก็สะบัดออกให้สะอาดนะครับผมอย่าให้เขาติดไปนะครับเสียดายนะครับ ก็ พอเก็บออกสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็เราก็จะมาคัดนะครับคัดตัวเป็นตัวตายนะครับผม วิธีการคัดตัวเป็นตัวตายของผมก็ ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็คือตัวไหนที่มันลอยนะครับ เนี่ยอย่างเช่นอย่างเช่นกลุ่มนี้ที่เขาลอยนะครับตัวที่เขาลอยนี่เขารอดหมดเลยครับเพราะว่าเขาลอยขึ้นมากินพวก อ่า ใบไม้นะครับ พวกพืชน้ำนะครับ นี่ นะครับผมผมก็จะ ใช้ช้อนนะครับบางทีผมก็จะใช้กระชอนนะครับตัก นะครับ ก็มีเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็วางลงไปเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับผม นะครับ ก็จะมี เศษ รากพืชน้ำนะครับติดไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเอาไว้ให้เขาเกาะนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนถ่ายไปนะครับผม ไว้ให้เขาได้มีที่เกาะบ้างนะครับผม โอเคครับผม ก็มีวิธีแค่นี้นะครับผมวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับผม ก็ท้ายนี้นะครับเพื่อนๆท่านไหน ที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอรับการแจ้งเตือนคลิปครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมคำตามูลมณีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ